ใจนี้เป็นความจำเป็นมากยิ่งกว่าร่างกายเป็นไหนๆเพราะร่างกายของคนคนหนึ่งอายุน่าจะยุติลงไปในเวลาลมหายใจขาดดิ้นไปเท่านั้น ลมหายใจขาดลงไปธาตุขันธ์หมดความสืบต่อหมดราคาสมบัติเงินทองเข้าของที่มีมากน้อยก็ขาดกันไปโดยลำดับในขณะที่ลมหายใจขาดลงไปนี่แล้วสิ่งเหล่านั้นขาดลงไปลมหายใจขาดลงไปพวกนี้ไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรม ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนร่างกายแตกลงไปจากส่วนผสมคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ก็กลายลงไปเป็นดินน้ำลมไฟตามเดิมสมบัติเงินทองเข้าของมีมากน้อยเขาก็เป็นแร่ธาตุต่างๆอยู่ตามสภาพของเขาอย่างนั้นแต่ส่วนใจนี้ตายลงไปแล้วนี่คือธาตุขันธ์นี้สลายเรียกว่าตาย ส่วนใจนั้นไม่ตายตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้มาดั้งเดิมแต่กับไหนการใด ไม่เคยมี พระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสบอกออกมาว่าจิตนี้ตายแล้วสูญ ไม่มี จิตนี้เป็นนักท่องเที่ยว คำว่าเกิดให้แก่ไป อาศัยสิ่งใด เป็นส่วนผสมเช่นเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็เป็นส่วนผสมอันหนึ่งเรียกว่าเกิด ส่วนใจนี้ไม่เคยเกิดหากไปอาศัยสิ่งนั้นๆตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตน ซึ่งไม่เป็นของแน่นอนขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่ว เมื่อเราไม่ดีเราทำความชั่วเสียบัดนี้แม้ชาตินี้เราจะเป็นใหญ่เป็นโตมียศถาวรศักดิ์สูงต่ำประการใดสมบัติเงินทองเข้าของบริษัทบริวารมากมายเพียงไร พอ ลมหายใจขาดลงไปแล้วนั้นสิ่งเหล่านี้จะสลายตัวไปทันทีภพใหม่จะ เป็นขึ้นมาในจิตใจดวงนี้แล้วจิตใจดวงนี้ได้สร้างบาปสร้างบุญอย่างไรไว้หรือไม่ ถ้าเลยสร้างบาปก็มีแต่เรื่องบาปเรื่องกรรม บีบี้สีไฟให้ไปเกิดในภพไม่พึงหวังเช่นเกิดภพนี้เป็นคน เกิดภพหน้ากลายเป็นอย่างน้อยเป็นสัตว์ เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกตกนรกอเวจีไปเรื่อยๆตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของใจดวงไม่เคยตายนี้ แต่ความทุกข์ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์จะทุกข์มากทุกข์น้อยขนาดไหนยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้ใจดวงนี้จึงสมบุกสมบันมากยิ่งกว่าร่างกายในภพชาติหนึ่งๆจึงขอให้ชาวพุทธเราสนใจพินิจพิจารณาส่วนสำคัญคือใจดวงนี้ซึ่งเป็นรากฐานแห่งภพแห่งชาติทั้งดีทั้งชั่วซึ่งเราจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผู้เดียว ให้พินิจพิจารณาค้นขวายรักษาจิตใจของเราให้ไปในทางที่ดี พาทำแต่สิ่งที่ดี